ราะว่ามะเร็งเต้านมไม่มีอาการเป็นภัยเงียบ การค้นพบในระยะแรกเริ่มจะทำให้การผ่าตัดไม่เสียเต้านม สามารถผ่าตัดแบบเก็บเต้านมได้ คือในแง่ของมะเร็งเต้านมเนี่ยโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมในระยะแรกเริ่ม หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นน้อยมากๆเนี่ยจะเป็นได้สองรูปแบบนะครับ อันที่หนึ่งก็คือมาได้ก้อนเล็กๆ ก้อนเล็กๆก็คือขนาดหนึ่งมิล สองมิล หรือสามมิล พวกนี้เราจะสามารถค้นพบโดยการตรวจด้วยอัลตราซาวด์ซึ่งเราจะคลำด้วยตัวเองเนี่ยคลำไม่พบ และอีกชนิดหนึ่งของการเกิดมะเร็งเต้านมในในระยะแรกเริ่มนี่ก็คือมาด้วยจุดหินปูนเล็กๆที่เราเรียกกันภาษาแพทย์ว่า microcalcification ซึ่งจุดหินปูนเล็กๆอันนี้เราจะตรวจพบโดยการตรวจด้วยการตรวจที่เรียกว่า Digital Mammography นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาใช้เครื่องตรวจนะครับ สาเหตุหลักๆนี่แบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ อันที่หนึ่งเลย ซึ่งเป็นสาเหตุที่เจอได้น้อยนะฮะ ก็คือเกิดจากพันธุกรรมสาเหตุนี้จะพบได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็คือกลุ่มของผู้ป่วยหรือครอบครัวเนี่ยจะมีความผิดปกติของยีนที่เราเรียกว่ายีน บี อาร์ ซี เอ ซึ่งอาจจะเป็น บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง หรือ บี อาร์ ซี เอ สอง แต่ภาวะนี้นี่เกิดขึ้นได้น้อยนะครับ ส่วนสาเหตุส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่เราพบกันก็คือไม่ทราบสาเหตุนะครับ คำว่าไม่ทราบสาเหตุนี่ก็คือพบได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทราบสาเหตุนี่ก็คือจำง่ายๆเลยครับในผู้หญิงนี่ก็จะสัมพันธ์กับภาวะที่เราเรียกว่าเป็นสาวเร็ว เป็นสาวนาน แล้วก็ไม่ไม่แก่สักที หรือยังมีการสัมผัสกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่อยู่ในร่างกายนะครับ เป็นสาวเร็วคืออะไรนะครับ ที่จะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมก็คือประจำเดือนมาเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ได้แต่งงานนะครับ หรือแต่งงานไม่มีบุตร หรือมีบุตรน้อยนะครับ หรือมีบุตรแล้วก็ไม่ได้ให้นมบุตรนะครับ แล้วก็หมดประจำเดือนช้านะครับ สาเหตุเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุส่วนใหญ่นะครับ ที่เราไม่ทราบสาเหตุแต่ก็สัมพันธ์กับกลไกของการเกิดมะเร็งเต้านมครับเราคลำได้ก้อนผิดปกติ คือเราหมั่นตรวจเต้านมของตัวเองทุกวันนะครับ วันไหนอยู่ดีๆ เอ๊ะ ตรงตำแหน่งเนี้ยคลำได้เป็นเหมือนก้อน ซึ่งเราไม่เคยคลำได้ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องรีบมาพบแพทย์นะครับ หรือว่าเราดูเต้านมเราทั้งสองข้างแล้วผิวหนังอันนึงมันเปลี่ยนมันบุ๋ม อันนี้ก็คือเริ่มมีความผิดปกตินะครับ หรือว่าอาจจะมีอาการเจ็บแปลกๆที่ไม่เคยเจ็บมาก่อนนะครับ หรืออันที่สำคัญก็คือว่ามีของเหลวหรือมีเลือดออกจากหัวนม แต่อย่างไรก็ดีนะครับ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดที่บอกว่าเป็นสัญญาณเตือนเนี่ย อันนี้เวลาถ้ามาตรวจแล้ว แล้วพบว่าเป็นมะเร็งเต้านมนี่มักจะเป็นระยะหนึ่งหรือระยะสองแล้วนะครับ จะไม่ใช่ระยะแรกเริ่ม มะเร็งเต้านมที่สำคัญก็คือมันไม่มีอาการ ก็คือมันเป็นภัยเงียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ เมื่ออายุครบ สามสิบห้า ปีนี่ควรจะมาตรวจ หรือเราเรียกว่ามา check up มาพบแพทย์ที่คลินิกเต้านมหนึ่งครั้ง แพทย์ก็จะทำการตรวจร่างกายซักประวัติ แล้วก็ทำการตรวจเพิ่มเติมด้วยเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะครับ เมื่อเราอายุครบ สี่สิบ ปีก็มาพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง แพทย์ก็จะทำการซักประวัติตรวจร่างกาย ตรวจเพิ่มเติมด้วยอัลตราซาวด์และที่สำคัญก็คือตรวจเพิ่มเติมด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า digital mammography ครับ การรักษาขั้นต่อไปที่สำคัญก็คือเราจะให้การวินิจฉัยในปัจจุบันเราก็จะทำการเจาะชิ้นเนื้อ โดยเราเรียกว่า core needle biopsy เพื่อจะนำชิ้นเนื้อนั้นมาตรวจ สำหรับมะเร็งเต้านมเนี่ย เมื่อได้รับการวินิจฉัยแล้วเนี่ย คนก็มักจะสิ่งที่กลัวก็คือการสูญเสียภาพลักษณ์หรือการสูญเสียเต้านมนะครับ การรักษาของมะเร็งเต้านมเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งที่เต้านมนะครับ ซึ่งผมจะพูดต่อไปกับอีกอันหนึ่งคือที่รักแร้นะครับ สำหรับที่เต้านมเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องตัดเต้านมนะครับ ในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีก้อนเล็กๆ ขนาดหนึ่งเซน สองเซน หรือไม่เกินสามเซน มีก้อนแค่หนึ่งก้อนหรือสองก้อนที่อยู่ใกล้ๆกัน ทำอัลตราซาวด์แล้ว ทำ digital mammography แล้วก็มีแค่จุดเดียว ไม่มีหินปูนที่กระจายอยู่รอบก้อนนะครับ รวมทั้งไม่มีของเหลวหรือเลือดออกจากหัวนม อันนี้เราเรียกว่ามีเต้านมที่เป็นก้อนเดียวๆ หรือก้อนใกล้ๆกัน พวกนี้เราสามารถผ่าตัดแบบเก็บเต้านมได้ หรือเราเรียกว่าการผ่าตัดอนุรักษ์เต้านม แต่ว่าการผ่าตัดแบบเก็บเต้านมเนี่ยจะต้องร่วมกับการฉายแสงหลังผ่าตัดที่เต้านม ผลการรักษาจะเทียบเท่าการตัดเต้านมทิ้งทั้งเต้า ส่วนอีกกรณีหนึ่งถ้าคนไข้มาด้วยก้อนที่เป็นหลายๆก้อน เช่นมีก้อนอยู่ตรงมุมนี้บ้าง มีก้อนอยู่ตรงนี้บ้าง หรือมีจุดหินปูนกระจายหลายๆจุดนะครับ หรือว่ามีเลือดออกที่หัวนมร่วมด้วย ซึ่งสัมพันธ์กับก้อนที่เป็นมะเร็งเต้านม อันนี้ก็คือมีมะเร็งหลายๆจุด อันนี้เราจะไม่สามารถผ่าตัดแบบเก็บเต้านมได้ เราจะต้องทำการผ่าตัดที่เราเรียกว่าตัดเต้านมออกทั้งเต้านะครับ ส่วนการผ่าตัดที่รักแร้นะครับ แต่ก่อนนี้เราจะเห็นว่าคนไข้ที่ผ่าตัดมะเร็งเต้านมจะมีภาวะแขนบวม ปัจจุบันนี้มะเร็งเต้านมระยะแรกเริ่มทุกรายนะครับ ก่อนการผ่าตัดเราจะต้องทำการตรวจต่อมน้ำเหลือง หรือการกระจายของมะเร็งเต้านมเนี่ยไปที่ต่อมน้ำเหลือง เราเรียกการตรวจนี้ว่าการตรวจต่อมน้ำเหลือง sentinel นะครับ ซึ่งเราจะสามารถฉีดสีเข้าไปรอบๆก้อนที่เป็น ในก้อนของมะเร็งเต้านมหลังจากนั้นสีเนี่ยจะวิ่งเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองที่มะเร็งถ้ามะเร็งกระจายไปจะไปอยู่ที่ต่อมนี้แล้วเราก็จะหยิบต่อมนี้มาตรวจในขณะที่ผ่าตัด ถ้าสมมุติว่าในต่อมนี้ไม่มีมะเร็งเต้านมที่อยู่ในต่อมน้ำเหลืองเราก็ไม่ต้องทำการเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้จะทำให้ลดภาวะแขนบวมไปได้มากซึ่งในปัจจุบันนี้การผ่าตัดมะเร็งเต้านมทั้งที่เต้านมและที่ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้เราจะพบว่าคนไข้มีภาวะแขนบวมนี้น้อยมากครับ คือในคนไข้บางรายเนี่ย อาจจะมี ก้อนเต้านมที่ก้อนมะเร็งเต้านมที่ใหญ่นะครับหรือว่าในกรณีที่มีก้อนเต้านมมีหลายจุดนะครับหรือว่ามีจุดหินปูนที่เป็นรอยโรคของมะเร็งเต้านมเนี่ยกระจายหลายๆจุดทั่วเต้านมอันนี้คือไม่สามารถผ่าตัดแบบอนุรักษ์เต้านมได้เราต้องทำการผ่าตัดเต้านมออกทั้งเต้านะครับแต่ว่าถ้าคนไข้ยังอยากจะมีเต้านมอยู่ให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้มีภาพลักษณ์ที่คงเดิมเนี่ยเราก็สามารถทำได้ใหม่ให้ทันทีนะครับการผ่าตัดทำใหม่ทันทีเราเรียกว่าการเสริมสร้างเต้านมหลังผ่าตัดเต้านมออกทั้งเต้าก็จะแบ่งออกเป็นสามวิธีนะครับก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆทั้งตัวรอยโรคเองตัวลักษณะของเต้านมเองและตัวของคนไข้เองวิธีที่ทำได้ไม่รบกวนคนไข้มากก็คือการผ่าตัดหลังจากเอาเต้านมออกแล้วเราใส่ซิลิโคนให้ทันทีนะครับภาวะนี้เราก็จะใส่ซิลิโคนภายใต้กล้ามเนื้อให้คนไข้ก็จะมีเต้านมใหม่นะครับแล้วก็รูปร่างคล้ายเคียงเดิมนะครับการผ่าตัดก็ไม่ได้ใช้เวลาที่ยาวนานนะครับ อันที่สองก็คือบางครั้งเนี่ย มันจะต้องเอาผิวหนังที่มีมะเร็งออกด้วยซึ่งไม่สามารถทำให้การผ่าตัด ที่ใส่ซิลิโคนอย่างเดียวได้เราอาจจะต้องใช้เนื้อเยื่อของตัวเองมาร่วมด้วยนะครับหรือคนไข้ไม่ต้องการซิลิโคนนะครับคือ คิดว่าซิลิโคนเป็นสิ่งแปลกปลอมแต่คนไข้มีเต้านมที่ไม่ได้ใหญ่มากนะเราก็สามารถเอาเนื้อหลังเนื้อเยื่อกันหรือไขมันข้างหลังเนี่ยสามารถเลาะแล้วก็อ้อมลอดใต้รักแร้มาสร้างเต้านมใหม่ให้ทั้งเต้านะครับ หรือในบางกรณีคนไข้มีเต้านมที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีรอยโรคที่จะต้องเอาเต้านมออกทั้งเต้าแล้วคนไข้มี ไขมันบริเวณหน้าท้องส่วนล่างเยอะนะครับแล้วคนไข้ไม่อยากใส่ซิลิโคนแล้วก็สามารถเอาเนื้อที่บริเวณไขมันแล้วก็เนื้อที่บริเวณท้องส่วนล่างเนี่ยมาสร้างเต้านมใหม่ใหม่ให้ได้นะครับ ที่เราจะค้นพบมะเร็งเต้านมระยะศูนย์หรือระยะระยะแรกเริ่มได้เนี่ยจะต้องมา check up นะครับการ check up เนี่ยก็อายุ สามสิบห้า มาพบแพทย์หนึ่งครั้งนะครับเพื่อทำอัลตราซาวด์ตรวจร่างกายอายุ สี่สิบ ปีถ้าไม่มีอาการอะไรเลยก็มาพบแพทย์อีกหนึ่งครั้งเพื่อจะทำการตรวจร่างกายทำอัลตราซาวด์และการตรวจที่เราเรียกว่า digital mammography เพราะว่ามะเร็งเต้านมไม่มีอาการเป็นภัยเงียบการค้นพบในระยะแรกเริ่มจะทำให้การผ่าตัดไม่เสียเต้านมสามารถผ่าตัดแบบเก็บเต้านมได้และที่สำคัญก็คือมีระยะปลอดโรคที่ยาวนานคนไข้จะสามารถอยู่ได้โดยมีชีวิตที่ปราศจากการกลับเป็นซ้ำได้ยาวนานมากครับ